มันมาเด้อลำลำรวยๆขอให้
แล้วสิแช่ให้
สำเร็จ ขอให้สำเร็จทุกอย่าง ครับพี่น้องเรียบร้อยครับลงหานลงเวทีมาโอบอุ่นอีหลีครับมาบ้านสาวน้อยมื้อนี้ นะครับประทับใจตั้งแต่หน้าที่แรกที่มาฮอดมาถึงเลยนะครับมาเห็นศิลปินมาเห็นพ่อเห็นแม่เห็นหัวหน้าหมอลำนะครับ ตอนนี้มินรดาปฐมไปบอกน้องก่อน สิกลับบ้านแล้วนะครับ
เตรียมชุดแล้วเรียบร้อย
แม่นบ่สิอยู่เบิ่งหมอลำบ่นี่
บ่เมื่อพ่อมาก็บอกไง
สิกลับ เมื่อได้บ้างไปหาไอ้เด้อ
ไปค่ะไปเจอกันที่ใจเกินร้อยค่ะ
เดี๋ยวกันสิมีได้ล้ำน้ำกัน
แมนมีโปรเจกต์พิเศษนะคะ Big Five
มินก็สิเป็นตัวโกงง่ายก็สิเป็นตัวโกงเหมือนกันล่ะ เป็นตัวโกงมันเล่นง่ายเด้ บอยก็สิเฮ็ดงานซอยอยู่ช่วงจอๆ
ช่วยกัน
หัวหน้าน้อย มื้อนี้ มันก็ใครของเขาอยู่บ้านเนาะออกมาจังซี่ก็ได้เห็นหน้ากัน
ห้องป่า
จากที่อยู่บ้านแม่นเฮากำลังเฮ็ดหยังอยู่กับสร้างมันบ่คือเฮาได้มาถือไม้แม่นบ่เพราะว่าเฮาเป็นหมอลำ
โอ้ไม่เบิ่งไอ้ายเลยเห็นไอ้ายเรื่องเวทีนี่เงือดแห้งเว้าเก่งแห้งครับ
แม่นบ่
อยากบ่ได้จักเครื่องหนึงของไอ้ายนี่แหม่ เว้า
ตัดได้ยังทั้งเวทีแบบไปว่าเป็น
ผมนี่อึ้งไปว่าเป็นเลยเรื่องเวที
เดี๋ยวก็เพิ่งเริ่มเนาะแม่นบ่ล่ะอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับบ่รู้ว่าพี่น้องผู้เบิ่งคลิปนี้ได้เบิ่ง ในกลุ่มไลฟ์สดบ่นะครับพี่น้องก็เขาไปติดตามเพิ่นก็สิเอาลง YouTube อยู่
ครับจังเบิ่งย้อนหลังเนาะ
นะครับ บางคลิปก็สิเอาลง YouTube ไปหาเพิ่นจะเข้าเนี่ย
เดี๋ยวไปหาแอนกันนะจ้า
ไปหาเพิ่นจะเข้าเนี่ย
จ้า เอาเดี๋ยวว่าส่งไงขาด พยาทุนว่าเอาเงินให้แล้ว กลับเลยนะ
พ่อเมื่อเราบ่
เมื่อแล้วเขาลงมาผู้เดียว บ่คือของเขาน่ะหลานเนาะ พระเอกมาตอนหนู
โอ้บ่ คือตอนสิได้ร้องเพลงนำบ่ได้ร้องจ้อย
อาสิไล่อีกว่าสัปดาห์
ไล่มันมาเด้อลำลำรวยๆขอให้
แล้วสิแช่ให้
สำเร็จ ขอให้สำเร็จทุกอย่าง บ้านใกล้แล้วไหม
อันเฮ็ดเรื่อยๆอ่ะ
อันนี้คือรีโนเวทแม่นบ่
ใช่ค่ะรีโนเวททำ เป็นไปอยู่
คันบ่ค่าโควิดปีหน้าก็ได้เฮ็ดบ้านใหม่ดอกขอให้ได้ทำเร็วๆเป็นกำลังใจให้คือเขา
เป็นอีหยังก็อย่าเครียดไม่อยากทักไปแบบ
อุ้ย บ่เป็นหยังก็คือบอกว่า
คือแบบ นี่อย่างมากจะกับแบบจะสิว่าจังไหนอันนี้ก็บอกกันอยู่สูเรากับเมื่อยเด้ แล้วก็จักสิบอกน้องผู้ใดเนาะ
แม่น
อันนี้มาหาตาเสียง
อืม
มาก็มาหามาบอกกัน
อันนี้เขาบ่เป็นหยังดอกอันนี้ซุ่มนี่บอกน้ำเขาก็ได้
เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยัง
เขา เศรษฐี
สา
แต่ว่าเขาก็อยู่ตัวแล้วนะ
สาไม่หยัง
เอาน้องเอาอีหลีนี่
พันเกี่ยวมาเด้อพันอยากกินก็ปล่อย
เอาเดี๋ยว เอาพันแก้ว
เออเลิศ บานก็ต้อง
บาดดิบาดพี่น้องค่ะ บอยศิริชัยให้เงินบ้านประทับ
คนสิว่าเขาอันนั้น
เล่นเนื่องวันหยังค่ะ
เอา
ไอ้กินไอ้กินมาค่ะ
มีฉันก็ได้
นี่แอนอรีก็ได้ ให้ไอ้แล้วมาไปรวยเด้อ
ขอบคุณครับ
แม่นค่ะ
งานหลายๆเนาะ แบบ ไอ้แบบมีความสุข
เดี๋ยวเขาต้องหาโอกาสไปกินเข่าวแล้วก็ไปโซกันเอ
แมนไปโซกันเนาะ
อ
เอางี้นัดกันบ้านพี่บอยมันง่ายสุด
แมน
ครับ ของเพราะว่าของพี่คือมันพร้อมเลย
แมนมือใดนั่นมาเลยเนาะ
มันจะได้ที่กัน
ไม่ถ้าแอนว่างนะดิ
แล้ว
เพราะเด็กเขาซุปเปอร์สตาร์
เขาจะ เอาแค่ฮอด3 ทุ่มพอแล้วเขาก็ไปโฟกพระนครต่อเดี๋ยวไอ้
หัว
ไม่แล้วก็คือแบบว่า
มีการไปต่อไอ้ก่อย
ไป
บ่ต้องคิดอย่างไอ้ขอเป็นไอ้มูโตอันนี้
แมนแมนแมน
เป็นไอ้เราได้นี่อันนี้ครับ
แมนเป็นไอ้แล้ว ไม่เรานัดกันเลยไอ้บอยนัดมาเลยเนาะ
เออโอเค
อันนี้ก็ว่างตลอดแต่ว่านี่แม่เขา
แต่ว่าเบื้องหน้าคือกันอยู่ดิ
พอ
สมพ่อได้เป็นเซียว
ทางเดียวกัน
สร้างเดี๋ยวก็ดีดอกเมื่อนี้สร
หมอเดียวกันหรือสร้างเดียวกัน
ไม่
้างเมื่อนี้ไปแต่งหน้า
เดี๋ยวไปแต่งหน้าเอาไปแต่งหน้า
คอยต้องถ่ายคลิปไปเอาเงินซะแล้วต้องมีค่าปิดปาก
ไปไอไปก่อนไปก่อนสวัสดีคร
จะนัดักันค่อย
บ
จะนัดกันด้วยจ้ะ
นัดกัน
ครับ
แม่พานิ้วไปหาผู้ใดบ่
ค่อยนัดกัน นัดกันเด้อ
แม่แล้วพานิ้วไปหาผู้ใดบ่อยู่หน้าห้าง
นัดกัน
อ๋อ
มาสิไปส่ง
ไปเอา